ผมว่าหัวใจในการปราบคอร์รัปชันเพื่อส่งเสริมความเชื่อมั่นในการลงทุนเนี่ยผมว่าอันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย เราต้องทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา ประเทศไทยเรามีกฎหมายเขียนไว้มากมาย แต่ผมว่าสิ่งที่ผ่านมาเราเห็นก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันไม่มีการบังคับใช้อย่างมีประสิทธิผล แล้วก็มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้คนที่ต้องการที่จะทำทุจริตเนี่ยไม่มีความเกรงกลัวนะครับ แต่อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะสั้นถ้าเราต้องการเห็นผลนะแต่ถ้าระยะยาวที่เราต้องการให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ยกระดับมาตรฐานในการป้องกันการทุจริตเนี่ย ผมว่าเราต้องกลับไปที่การสร้างจริยธรรมพื้นฐานของเด็กนะในรุ่นถัดไปนะฮะ